ดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ 27 ตุลาคม 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์วันนี้ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะระวังจะมีเรื่องให้คุณทุกข์ใจไม่สบายใจนะคะ ในช่วงนี้การเงินคล่องมือนะคะ ช่วงนี้จะหมุนเงินคล่องนิดนึงนะคะ หลายๆคนคิดเรื่องบ้าน อยากจะซื้อบ้านนะคะ อยากจะซื้อบ้าน จะมีคนมาหา มีคนคิดถึง มีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนสมัยเรียนนะคะ เพื่อนรุ่นอายุน้อยกว่านะคะ จะเดินทางมาหา มีคนคิดถึง ช่วงนี้หลายๆคนกำลังรู้สึกไม่สบายใจกำลังมีเรื่องกังวลใจเรื่องบ้าน จะมีคนในบ้านทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกหงุดหงิดใจนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนคิดเรื่องทรัพย์สินนะคะ จะมีคนมาถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงิน จะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ ช่วงนี้การเงินของคุณหมุนได้คล่องมือนะคะ สามารถไปได้ดีนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะอยากทำสวยอยากจะทำสวยหรือเปล่า หลายๆคนกำลังคิดอยากจะไปเสริมสวย อยากจะไป ทำสวยทำงามนะคะ หรือหลายคนกำลังคิดอยากจะได้ของสวยของงามนะคะ เสื้อผ้าหรือข้าวของนะคะ ให้กับตัวเอง ระวังมีเรื่องเสียใจ ระวังปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับหัวใจ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจอยู่ก่อนแล้ว สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้าน เลขที่บ้านเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ 2 ตัวหลังของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือ สีส้มนะคะ สีส้ม สีฟ้านะคะ แล้วก็สีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณ 296 296 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ